สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมเรื่องราวข่าวสารของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ลือหนักสายข่าววงในเผยบุรีรัมย์ปลดฟ้าผ่ามาซาทาดะ อิชิอิ โดยมีการเปิดเผยจากสายข่าววงในระบุว่ามาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือชาวญี่ปุ่น ถูกปลดฟ้าผ่า โดยมีอาเธอร์ บาปัส อดีตผู้ช่วยของอังเก้ บอสเตโคกู สมัยร่วมงานกันพาโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส คว้าแชมป์เจลีกเข้ามาคุมแทน โดยข่าวดังกล่าวถูกเปิดเผยท่ามกลางกระแสข่าวลือ แต่ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าเป็นข่าวลือ โดยประเด็นดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแพ้หมดลูกให้กับทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดไป 0-2 ที่สนามราชมังคลา ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพลาดแชมป์แรกของฤดูกาลในฟุตบอลถ้วยไดกินแชมเปี้ยนคัพ ซึ่งภาพกิจกรรมของทีมบุรีรัมย์ช่วงหลังๆก็ไม่มีภาพของมาซาทาดะ อิชิอิอีกด้วย อีกทั้งโพสต์ล่าสุดของมาซาทาดะ อิชิอิต้องย้อนไปเมื่อวันที่ 1 สิงหา โดยเจ้าตัวได้โพสต์ผลการแข่งขันที่ญี่ปุ่นเอาชนะสเปนไปได้ 4-0 ในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก โดยเจ้าตัวไม่ได้โพสต์ผลการแข่งขันที่ญี่ปุ่นเอาชนะนอร์เวย์แต่อย่างใด ปกติมาซาทาดะ อิชิอิเจ้าตัวมักจะโพสต์ภาพอาหารเช้าพร้อมแคปชั่นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวของอิชิอิหรือร่วมกิจกรรมกับทางบุรีรัมย์แต่อย่างใด หากข่าวลือดังกล่าวเป็นจริงถือว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปลดเร็วเกินไปทั้งที่ไทยลีกยังไม่เริ่ม โดยผลงานของอิชิอิในการคุมทีมในไทยลีก พาสมุทรปราการทีมเล็กๆสร้างเซอร์ไพรส์จบอันดับกลางตารางในไทยลีก ก่อนที่จะเข้ามาคุมบุรีรัมย์พาบุรีรัมย์คว้าทริปเปิลแชมป์2สมัยติดต่อกัน